ไปที่ห้องพนักงานและนาฬิกาในอะไรคือนาฬิกาในวะแก๊สตาที่เราต้องมาทำในคืนนี้ได้เลยเราขายฮอทดอกด้วยอันนี้ฮอทดอกเพิ่งทำอันนี้ฮอทดอกที่ไว้นานแล้วแล้วมันไหม้ไปที่ห้องพนักงานเพื่อนของคุณพนักงานเดือน เฮ้ยบ้อง ขอหน่อยได้ไหมนายอยากได้บ้องเหรอนายก็เติมเอาสิลองพนักงานเดือนอันนี้เราปะเนี่ยหน้าตาคล้ายๆเหมือน XSteam อยู่นะ เดี๋ยวเราไปไอ้นี้ก่อนนะครับห้องพนักงานนี่เหรอ staff only ตรงนี้แน่นอนครับแล้วก็โอเคนาฬิกา นี่คือเวลาทำงานของเราเอาไปตอกนะครับมีข่าวอ๋อเป็นข่าวเกี่ยวกับมีเพลิงไหม้นะครับ กำลังเริ่มขึ้นเลยแล้วก็ อยู่แถว โรบ็อกเซียแถวทางเหนือนะแต่ไม่ใช่กงคานอะไรของเรานะครับตอนนี้เราต้องมาทำการ ทำงานหาเงินนะครับไปใส่สต็อกกันดีกว่าทุกคนนิตยสาร ได้เลยครับใส่นิตยสารลูกอมโอ้ยการทำงานนี่มันต้อง ใส่ของขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยนี่เหรออ๋อลูกอมเป็นพวกขนมนะครับโอเคใส่เลยพวก candy ถั่วใส่เลยเหลืออีก3กล่องนะครับเหลือ อันนี้ไก่แช่แข็ง เผื่อเอาออกมากินในยามตอนตี 3มันฝรั่ง น่าจะเป็นพวกขนมกรุบกรอบนะใครเขากิน ปูนกันวะเนี่ย กันน้ำนะครับ เรียบร้อย จัดของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าเคาน์เตอร์เลยดีกว่า เรียบร้อยนะครับ ใครทำสกปรกเมื่อกี้ยังไม่มีเลยหรือว่ารอยตีนเราเมื่อกี้เดี๋ยวรอยตีนมันใหญ่ไหม เราไม่กวาดจากห้องพนักงานได้ครับเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวเจ้านายเฮ้ยเดี๋ยวเจ้านายว่า ไม่เข้าไปเลยได้ไหม ใครเขา ขี้ขวายไว้ตรงนี้วะเนี่ยร้อยอีกอันนึงสุดท้ายแล้วเอาไม่ใช่สุดท้ายเหลืออีก2ก้อนโอเค ก้อนนึงนะครับ เอาไปเก็บ เรียบร้อย เราเนี่ยมันพนักงานดีเด่นของจริง ไอ้ตรงนั้นก็หน้าเราแล้วนะคนผ่านมาผมได้ยินเสียงรถ มีคนมาซื้อของเหรอ มอง มาซื้อผมไหมครับ มาซื้อของจากผมใช่ไหมครับ มาเติมน้ำมัน เอาน้ำมันได้ครับ ผมบริการทั้งภายในและภายนอกเดี๋ยวนะ รถเพิ่งโดนยิงมาเหรอขึ้นสนิมด้วยหนีตำรวจมาใช่ไหมเนี่ย ไว้เจอกันครับขอบคุณครับแต่ ลืมจ่ายเงินกูลืมจ่ายเงินกู ชิบหายละกูจะเอาเงินจ่ายยังไงแล้วเนี่ยทำความสะอาดห้องส้วมโอ้โห เงินก็ไม่ได้ห้องส้วมก็ต้องทำ เฮ้ยกลัว สะดุ้งไว้ก่อนเผื่อมีอะไร ทำความสะอาดได้เลยครับ เรียบร้อยสะอาดใส่กลิ้ง มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวนะมีคนหายเฮ้ย อะไรเสียงอะไรชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เมื่อกี้เหมือนมีเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่ทันได้เจอมีคนขับรถผ่านมานะครับใช่ไหมใช่ไหม นายจะมาซื้อของ นายมา ร้านเราใช่ไหม นายมาซื้อของใช่ไหม มึงมาเติมแล้วออกไม่ใช่โอเค ได้ครับคุณลูกค้ารอผมสักครู่ลูกค้าซื้อของเล่นให้เด็ก หรือเล่นให้หรือเล่นตัวเองวะเนี่ย หน้าตาดูเมามากเลยอะ เอาเลยครับคุณลูกค้า ผม มึงค่อนข้างที่จะซื้อเยอะนะฮะดูเยอะนะเอาอะไรครับคุณลูกค้า สวัสดีเป็นยังไงบ้าง นิตยสารสาวฮอต2อันได้โปรดแล้วมึง ไปดูตุ๊กตาทำไม โอเคน่าจะเป็น 7.267 ดอลลาร์นะครับ โอเคเอาล่ะไปเลย อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับที่จ่ายเมื่อกี้ผม เพิ่งโดน ขโมยเงินไป ขอบคุณครับคุณลูกค้า มึงไปดูของเล่นเด็กไปดูขนมของเล่นเด็กแต่มึงซื้อนิตยสารสาวกูจะฟ้องแม่มึงนำขยะออกนะครับดูข้างนอกก่อนมีอะไรไหมอ๋อนี่ไงโอเค เอาออกไป ไหนวะอ๋อนำไปที่ถังขยะนี่ก็ถังขยะนี่ไม่ใช่ถังขยะตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวออกมาข้างนอกนะครับ การที่เราออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ น่ากลัวมากเลย นี่เหรอ เฮ้ย วิ่งก็ไม่ได้ อ๋อ นี่ไงทุกคนตรงนี้เอง โยนทิ้งนะครับ เรียบร้อยรีบูตเครื่อง เอาไฟดับตอนกลางคืนไฟดับนี่กูพนักงานจริงไหมเนี่ยกูแทบจะทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเรียบร้อย กลับมาแล้วใช่ไหม ไฟกลับมาแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวลูกค้านี่มันจะมาแค่แบบ คนสองคนจริงเหรอ ฮัลโหล มีเพลงอยู่ เหมือนผมได้ยินเสียงเพลง ใช่ไหมทุกคน ไปไหนอะ เฮ้ยเหมือนเขาจะมา เป็นรถตู้นะครับมาซื้อของใช่ไหมครับคุณลูกค้าผมมารอต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ โอเคเขามาน้ำมันได้ครับคุณลูกค้าจะเอากี่ลิตรครับผม2นะครับ ไม่พอหรอกครับเอา5เลยอย่าลืมจ่ายตังค์ผมด้วยครับเอา ลูกค้าตังกูลูกค้าตังกูลูกค้าไปไหนไปนะจิบขวด นี่ไงโอ้โห จ้างมา400กูทำเอง 4,000 สะอาดหมดจดพูดเลย แล้วเราก็ขยันซะด้วยสิ เฮ้ย กำลังจะพูดเลยว่ามันต้องมี something อะไรสักอย่างแต่ไม่คิดว่ามันจะมาข้างหน้าเอ้าเหลืออีก1บานเหรอโอเคเรียบร้อยครับผมอะพนักงานดีเด่นตรงนั้นอะใครนะ ไอ้นิวบี้เหรอไม่ใช่ตรงนี้ต้องเป็น XSTeam ไหมเนาะทำไมมันเงียบงันจังเลยอะเฮ้ยมีลูกค้ามาอีกแล้วเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ลูกค้าจะเอาอะไรครับผู้หญิงจะด้วยสิ เราอย่าไปมองเขาสิมองทำไมล่ะ ลูกค้านะเว้ยอันนี้ อันนั้นแน่เอาหายอ๋อยังอยู่ตรงนี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมคุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ สวัสดีคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมครับ ไม่นะขอแค่โซดาสักแก้วได้ครับคุณลูกค้า โอเค 3.56 ดอลลาร์นะครับ โอเคนะขอบคุณครับ เรียบร้อยโอ้ยลูกค้าเป็นเหี้ยอะไรมึง ออกวาร์ปเข้า รถไปด้วยมายิ้มอย่างนี้แสดงว่ามีใจให้ผมใช่ไหมครับอย่าลืมกลับมาด้วยนะครับเฮ้ย ขวาปืนบนเคาน์เตอร์ แล้วดูประตูที่มอเตอร์เข้ามา อะไร ขวาปืนแล้ว แล้วดูประตูที่ monster เข้ามาได้เลยเฮ้ย อะไรวะ monster อะไรฆ่า monster ไหน monster ไม่เห็นสักตัวหนึ่ง ตาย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 ยังซ้ำอยู่ กระจอกทุบทุบทุบจะต้องกลับบ้านแล้ว เป็นกูก็กลับขออีก2 นัด มึงยังไม่ตายโอเคอีกรอบสักรอบ อีกรอบนึง โอเคตายแล้วแน่นอน โอเคไปรอรถกันนะทุกคนตายยังวะ มันยังนอนอยู่นะอย่าลุกขึ้นมานะไอ้น้อง รอรถ เราจะได้กลับบ้านแล้วทุกคนโห รถมึงแน่ใจว่านี่รถพากูกลับบ้านจริงใช่ไหมเนี่ย ไปเลย กลับบ้าน อย่างสันติภาพขอบคุณครับ แล้วเราก็รอดมาได้ในที่สุด